Good morning สวัสดีค่ะ ป้าป้าค่ะ มื้อนี้น้องปายปายบ่นอนเลยค่ะ อากาศดีดีค่ะ ตื่นนะคะ เบิ่งตานะคะ เบิ่งตานางเด้อพี่น้อง น้องปายปายตื่นแต่เช้าจังเลยค่ะ อุ้ย อุ้ย ใช้พลัง ใช้พลัง ตื่นแต่เช้าแต่มืดเด้อพี่น้องเอ้อ พุ้นน่ะ บอกว่ามันหนาวห่มผ้า อุ้ย มีอะไรด้วยนี่ จระเข้ อุ้ย หน้าเหมือนกันเลย อุ้ย เหมือนจระเข้เลยบัดนี้ โอ้ หน้าเหมือนจระเข้เลย ตื่นแต่เช้าแต่มืด อากาศก็ดีดี สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะ เบิ่งตา มีใครโดนหวยกินบ้างเอ่ย เมื่อวานนี้ บอกนี่นะ คุณแม่ถูกหวยกินเด้อค่ะ หนู อุ้ย แอแอแออยู่ โอ้ย ใส่พลัง ใส่พลัง หนาวลูก เบิ่งตานางเนี่ย น่ะ ห่มผ้าให้กะถีบออก ถีบออก โหด เนาะ เอา พี่เบตตี้ พี่เบตตี้สิ พี่เบตตี้ พี่เบตตี้ตื่นยังคะ พี่เพตตี้ตื่นนอนยังคะ น้องปายตื่นแล้วนะคะ ไม่นอนเลยค่ะ บิดแอดแอด ลูกเป็นไร จีบ เป็นไรคะลูก บิดแอดแอด <laughs> ทำไมถึงบิดแอดแอด สวัสดีค่ะก่อนนี่ สวัสดีค่ะ คุณป้า คุณลุง สวัสดีค่ะก่อนเร็วๆ คนไหน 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 แอบยิ้มไปแอบยิ้ม เอามาเร็วๆ หันมายิ้มก่อนเร็วๆ หันมายิ้มสวยก่อนเร็ว เบิ่งหัวอะไรล่ะ เป็นบุบลงแบบนี้ เบิ่งหัวบุบ อะไรเด่น <laughs> ยิ้มสวยก่อนเร็ว ยิ้มสวยก่อน โอ้ย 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 ใส่พลัง ยิ้มสวยก่อนลูก น้องปาย ยิ้มสวยก่อนเร็ว โห หน้า ทำหน้า ทำหน้า โอ้ ทำหน้าคือ มีปัญหาอะไร สงสัยอะไร ยิ้มสวยก่อนเลยค่ะ ยิ้มสวยก่อนค่ะ น้องปาย มาเบิ่งเด็กน้อยขี้ดื้อเนาะ ตื่นแต่เช้าแต่มืด อากาศดีดี ตื่นแต่เช้า บ่รู้ว่านางสิท่าใดเด้อ บิดแอดแอด พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ โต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 
บิดจนหน้าแดงหน้าดำ
โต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  สวัสดีค่ะ ก่อนเลยลูก โอ้ โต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  นี่แหละ วันที่ 9 นี้ได้ 1 เดือน หนูยังไม่ครบ 1 เดือนเลยนะคะ บอก ดูหน้าหนูซะก่อน คอไม่มีแล้วค่ะ ดูแก้มหนูก่อนนะคะ หนูยังไม่ได้ 1 เดือนเลยนะคะ โอ้ย
คุณยาย แล้วหมอนัดคุณยายวันใดอะ
วันที่ 16 ค่ะ คุณหมอนัดไปตรวจวันที่ 16 ค่ะ มาเบิ่งเด็กน้อยขี้ดื้อ ตื่นแต่เช้าแต่มืดพี่น้องเอ้อ ขยันขนาด ไปทำงานหื้อได้ดุ หุ่นตาใสแม่แก๊กอยู่ น้องปายคนสวย น้องปายคนสวย ตึ๊ดตึ๊ด ยิ้มสิ ยิ้มสิ ยิ้มสิลูก นี่ก็ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ไปแล้ว บ่รู้นางเป็นอะไร ปวดท้องหรืออะไร นี่อันน้องปายเบิ่ง บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ บ๊ายบาย